สวัสดีครับกับทำเล่นว่างๆนะครับมาอีกแล้วนะครับตามคำขอนะครับ จากน้องสาวอวบงานดีว้าวขอเพลงเข้ามานะครับ ของเพลงของคุณแดนบีบีนะครับ ซึ่งเพลงมีชื่อว่า หน้าบ่หล่อพ่อบ่รวยนะครับไปฟังกันเลยลุย กึบ นั่งอย่างเท่ เท่เลยใส่แว่นตานี่เขาพร้อม <laughs> มีคุณแดนบีบีร้องกับ TOT กับ JOHNNY นะครับ น่าจะเป็น3คนนะครับ
ผู้สาวคนงามนั้นอยู่บ้านใด
คุณแดนมาแล้ว
อ้ายนี่เป็นบ่าวบ้านใต้สิขอไปส่งได้บ่
อ๋อ
ถ้าบ่มีไผ ตัวอ้ายนี่สิไปขอบ่ฮู้สิมีสิทธิ์บ่ สิขอเจ้านั้นเป็นแฟน
อืม
คันได้เจ้านั้นมาควงแขนอ้ายสิเป็นแฟนที่ดีของเจ้าเลย ถ้าบ่มีไผ
น่ารักครับน่ารักสวยมาก
เปิดใจให้แน่นางเอ๋ย อ้ายโสดเป็นปีเลย
อ่ะ
ได้เจ้ามาเป็นแฟนหน้าบ่หล่อพ่อบ่รวยสิฮักอ้ายบ่
สวยจริง อ่ะ ฮึบ ฮะ
หน้าตาอ้ายมันบ่หล่อแต่อ้ายก็ฮักเจ้าจริงน้อ
ฮะ เจ๊ ฮะฮะ
คันฮักแท้สิให้พ่อแม่ของอ้ายไปแต่งเป็นไปได้ขอค่าดองบ่แพงอ้ายคนนี้หลงฮักเจ้าแฮง
เจ๊
ถึงตัวสีลำแต่การกระทำไอ้มันสีชมพู
มีกลิ่นอายดนตรีพื้นบ้านด้วยนะ อ่ะ เออ ฮะ
และไอ้อยากให้ฮู้ความในใจว่า
เฮ้ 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 อ่ะ
I love you ถึงพออ้ายบ่รวยแต่มีสวนกล้วยและไอ้เลี้ยงควายตู
เจ๊ เจ๊ เฮ้ เจ๊ อ่ะ อ่า
และไอ้อยากสิฮู้ว่าน้องคนฮู้สิไปน้ำอ้ายบ่
เฮ้ ไปน้ำอ้ายบ่
ไปขี่ควายน้ำอ้ายบ่
ไอ้ขี้กล้วยน้ำอ้ายบ่
ก็เจ้านั้นเป็นตาหางเห็นแล้วไอ้อยากเข้าไปทางอันนี้ไอ้เว้าจากใจบ่ได้ขี้ตัวเด้อน้องลาก็เจ้านั้นงามโสภาจะสวยงามคือกับนางฟ้าไอเป็นเพียงลูกสาวนาคงบ่มีสิทธิ์ได้จับจอง
<laughs> ตาจริง <laughs> สวยสวย
ไอ้มันลูกคนจนน้องหน้าน้อยสิฮับได้บ่
อ่า อ่า
ไอ้นี่หน้าตาบ่รอแถมพอบ่รวยเจ้าสิฮับไรบ่
เอ๊ะสำเนียงเหมือน
ไอ้นี่ฮักเจ้ามาแต่ล้นแต่คนบ่ทันเข้ามาจีบอยากบอกให้เจ้าฮู้ได้ว่าไอ้นี่ฮักเจ้าสุดหัวใจ
คนบ้านเราเนาะ เออ
ของเจ้าตั้งแต่อยู่ม.ปลายจนตอนนี้เจ้านั้นใหญ่เป็นสาวจนมีผู้บ่าวมาหุ่มไม่
เออ อ๋อ ชอบมานานแล้ว
แต่ไอ้อยากขอแบดินนำเจ้าไล่บ่ อยากเอาไปเป็นคู่ซ้อนสิได้อยู่บ่แม่น้องงามงอ
เนี่ย
ไอ้มันบ่รวยแต่ว่า เจ้าสิฮักอยู่บ่ล่ะ หวังว่าแม่เจ้าคงบ่ลาเพราะอ้ายคนนี้มันจนมาตั้งแต่เกิด ถึงอ้ายมันจนแต่ว่าอ้ายก็ฮักแท้ใด ข้างใจของอ้ายบ่ทันมีไผอยากได้น้องหน้ามาอยู่เฮือนสิได้บ่
เออ
สิได้อยู่บ
ตัวสิรักมาแต่กายทำ
เออเจ้า
่
ให้มันสีชมพู
เออเออเออ
และอยากให้ฮู้ความในใจว่า
เออ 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 เออ
I love you
I love you
ถึงพ่ออ้ายบ่รวยแต่มีสวนกล้วยและไอเลี้ยงควายตู
เชอ เออ
และไออยากสิฮู้ว่าน้องคนฮู้สิไปนำอ้ายบ่
เออ
ไปขี่ควายนำอ้ายบ
เอ่อ สุดยอดนะครับเพลงเพราะมากนะครับหน้าบ่หล่อพ่อบ่รวย หน้าบ่หล่อพ่อบ่รวยของแดนบีบีนะครับจบลงไปแล้ว สุดยอดไปเลยนะครับ ไอเพลงทำนองดีมากเลยนะครับภาพวิวก็สวยนางเอกก็สวยนะครับ นักร้อง ร้อง3คนเหมือนเดิมนะครับคุณแดนเป็นนักร้องนำนะครับแดนบีบี จะมี TOT แล้วก็ JOHNNY มาร้องสมทบนะครับผม เป็นคำขอของน้องสาวอวบงานดีโอ้โห <laughs> ก็ได้ reaction ไปแล้วนะครับเป็นเพลงของ คนจริงใจแต่รูปไม่หล่อพ่อไม่รวยจีบสาวนะครับผม ก็เป็นเพลงที่เพราะและสนุกดีนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมได้ทำ reaction ให้แล้ว สำหรับเพลงดีๆที่ส่งมาให้ก็ขอขอบคุณและขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทำงานสู้ต่อไปนะครับ วันนี้ทำเล่นว่างๆก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีบ๊ายบาย